เคยค่ะ ตอนท้องเนี่ยน้ำหนักเกินไปที่ 14 กิโล ปัญหาเรื่องพุง สะโพก ต้นขาใหญ่ไปหมดเลย อึดอัดมาก เคยอดข้าวค่ะ แต่ก็ไม่รอด เพราะว่าชอบกินข้าว ยิ่งมื้อเย็นนะคะ enjoy กับการกิน enjoy อยู่กับลูกกับครอบครัวค่ะ ตอนนี้หุ่นดีแล้วค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 63 กิโล ลดลงไป 12 กิโลภายใน 3 เดือน ไม่โยโย่เลยค่ะ เพราะว่าอ้อทานโปรตีนถึง พอดีได้ความรู้กับนักโภชนาการเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะคะทานโปรตีนให้ถึง ได้ทานโปรตีนพืชที่อร่อยมากๆค่ะ ผสมกับบุกไข่มุกนะคะเขย่าทานคู่กันมื้อเย็น อิ่มสบายอยู่ท้อง แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักเราลดลงโดยที่เราไม่โทรมเลยค่ะ จริงๆ มันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานข้าว และยิ่งกับข้าวอร่อยๆเนี่ยเราก็จะเบรกตัวเองไม่อยู่ แต่ตอนนี้สบายใจขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดีค่ะ Beyonde บุกข้าวคุมแคลค่ะ เขาเป็นบุกที่ผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ที่ทานแทนข้าวนะคะ อิ่มสบายท้องที่สำคัญนะคะ แคลอรี่เนี่ยน้อยกว่าข้าวเยอะเลยค่ะเขาหอมนุ่มอร่อยมากเหมือนกับทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีๆเลยค่ะ อิ่มท้อง อิ่มนาน ทานข้าวแล้วไม่รู้สึกผิดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีความสุขกับครอบครัวได้ทุกมื้อเลยค่ะ ฝากถึงคุณแม่ทุกคนนะคะ ให้กลับมาดูแลรูปร่างตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเอง เพื่อเราจะได้ดูแลคนที่เรารักไปนานๆค่ะ